สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรนั้นเป็นที่เคารพรักครับผมพบกับต้อมแทรคเตอร์เจ้าเก่าเจ้าเดิมอำเภอเมืองโคราชเมื่อนี้มีรถนำเสนอหนึ่งคันเป็นรถไถนำเข้าจากญี่ปุ่น คันนี้เป็น รถหนายางหลังแท็กตู้แอร์พร้อมโรตารี่นะครับ อันนี้ยี่ห้ออิเซกิครับอิเซกิ TG 33 33 แรงคันนี้ทั้งคันนะครับราคา 280,000 บาทครับ 280,000 บาทเดี๋ยวผมขับเคลื่อนให้เบิ่งก่อนคันนี้แบตเตอรี่ on นะครับถ้าเดี๋ยวเปลี่ยนเลสตาร์ทค้างไว้นะครับเดี๋ยวขับเคลื่อนให้เบิ่งนะครับผมโอเคมา รถใช้งานได้ปกติครับพี่น้องนะครับ แอร์เย็น ตอนนี้แอร์เย็น มีวิทยุนำนะครับ แล้วก็ตัวโรตารี่ โรตารี่นี่ใหญ่ โรตารี่ 2 เมตรนะครับ โรตารี่ 2 เมตร ตัวรถกว้าง 160 นะครับ ขอบแท็ก 160 ล้อหน้า 140 นะครับ เครื่อง 3 สูบ 33 แรงนะครับ สำหรับอิเซกิ TG 33 คันนี้นะครับ ราคา 280,000 บาทนะครับ 280,000 บาท พี่น้องท่านใดสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ขอรู้เพิ่มเติมได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0957494116 ครับ มื้อนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับผม สวัสดีครับ